มีปากกากระดาษอยู่ใกล้ตัวไหม
บอกเลย
มีค่ะเขียนแค่นี้เดียวสามบรรทัดอะ ถ้าครูบอกว่าทำตอนที่มีเขียนถ่ายรูปกับถามว่าให้ใครเรียน ใครมีรวบรวมรูปเพื่อนๆใช่ไหมแบบรูปอย่างเงี้ยที่หนูถ่ายกระดาษส่งกลับมาได้ไหม ให้ใครรวบรวมได้
ตั้งเป็นอัลบั้มอยู่
ค่ะ
เป็นอัลบั้มอัลบั้มส่งมา
ส่งให้ครูอันได้
ในเฟซสร้างอัลบั้มไม่ได้ค่ะต้องให้เด็กรวมแล้วส่งมาที่แชท
ส่งให้ครูอันได้เนาะครูรวบรวมให้ครูหน่อยนะ
คือมีแชทไลน์
ส่งกลับมาที่เป็นอ๋อนี่
มีไลน์ เป็นโพส
เด็กรวบรวมของเพื่อนถ่ายแค่ที่หนูเขียนกระดาษประมาณสามบรรทัดสี่บรรทัดเนี่ยส่งย้อนกลับมาให้
ก็ว่าในตัวนี้
เดี๋ยวครูขอข้อมูลตรงนี้โอเคปะ เนาะ เดี๋ยวครูบอก
แดง
เดี๋ยว สายแรง กระดาษอะไรก็ได้ค่ะคือแค่สามบรรทัด ให้หนูถ่ายตรงที่หนูเขียน แต่คนอื่นเขียนด้วยนะแล้วส่งรูปไปให้ดูนะโอเคไหม โอเคค่ะ
แม่เหมือนกระทงมันไทย
เรามีเพื่อนอีกคนนึงข้าวเสร็จหรือยัง
เหมือน
ได้เริ่มกันได้ต่อเลยไม่เวลาต่อเสร็จแล้วเนาะ
แดงเลย ไม่เหมือนกันครับ
ครูจะเริ่มกิจกรรมแล้ว
เขาว่าบอกว่า
กิจกรรมที่ครูมาทำก็เขาเรียกว่าจิตศึกษา
แดง
ผมคงจะได้ยินกันบ้างไหมว่าเออ หนูสังคมคือสังคมมาทำให้บ่อยๆ
พี่อยากกิน แม่พี่อยากกินอันนี้
ไม่รู้ โอเคเราเริ่มเราเรื่องเลย กินหมดแล้วค่ะ ห้องกัน
ไม่ก็
ไปทำกิจกรรมเรียนรู้จักป่ะ ติดแอลเรียกคุณครูกันก่อนไหม ได้ไหม เนาะเปิดกล้องให้หน่อยนะคะมาติดแอลพร้อมกันก่อนเนาะทำเมนูก่อนเลย เดี๋ยวกล้องเนี่ยเออ น่ารักอ่ะทำมานั่งดูตรงนี้ได้ ทำติดแอลกันก่อนเนาะ ไหนไหนใครเปิดกล้องอีกนะคะเปิดกล้องหน่อยค่ะ ตั้งกล้องกันก่อนเร็วทำติดแอลพร้อมกันก่อนเนาะ ติดแอลพร้อมกันเนาะเดี๋ยวคนไหนสะดวกเปิดกล้องเปิดเลยนะ
ที่ดื้อ
ติดแอลเดี๋ยวอ่ะเริ่มที่ข้างขวาทำสี่ข้างซ้ายทำ
แดงที่ดื้อแดง
L เราจะทำสิบครั้งนะพร้อมกัน คุณครูสอนอยู่ลูกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห
หิว
ก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคเก่งมากค่ะ ต่อไปจะเริ่มกิจกรรมเลยนะกิจกรรมที่ครูมาทำให้วันนี้คือกิจกรรมว่า ฉัน เมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้ หน้าจอขึ้นแล้วนะทุกคน กิจกรรมวันนี้ครูจะให้เรามาทำเพื่อแบบว่า
ว้าวหัว
ได้ตระหนักว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้อะไรเนี่ยเราจะเป็นยังไงเราจะมีความสุขกับเรื่องไหนเราจะพบเจอกับสิ่งอะไรบ้าง
ว้าวหัวพี่
ตอนนี้ทุกคนมีกระดาษแล้วอย่างที่ครูบอกให้เตรียมมานะเดี๋ยวครูจะให้เริ่มเขียนกระดาษเลยนะ
พี่ก็ ทำไมล่ะ เออ
นี่เขียนตามอันนี้เลยในหัวข้อนี้เลย ข้อที่หนึ่งเมื่อวานอ่ะสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขมีอะไร ส่วนข้อที่สองสิ่งที่ทำให้ฉันทุกข์หรือไม่สบายใจมากที่สุดอะมีอะไรบ้าง ส่วนข้อที่สาม แผนการทำวันนี้ให้มีความหมายได้อย่างไร ทุกคนพอนึกภาพออกไหม
แม่ใจดีเหรอ
นึกออกไหมเอออันนี้จะเป็นของครูนะของครูปอเนาะเมื่อวานนี้ครูปอไปกินหมูกระทะมา มันคือสิ่งที่แบบมีความสุขของครูเลยเมื่อวานนี้แล้วก็ครูได้ช้อปปิ้งออนไลน์ ส่วนข้อที่สองตอนนี้สิ่งที่ทำให้ครูรู้สึกไม่สบายใจหรือทุกข์ใจก็จะเป็นเรื่อง โควิดเนาะเพราะว่าครูต้องมาที่โรงเรียนเนี่ยต้องมาเจอคนอะไรเงี้ยครูก็จะมีความระแวงหน่อยก็กลัวหน่อย ก็แบบต้องแบบว่าดูแลตัวเองมากขึ้นก็จะกลัวเรื่องอันนี้กลัวจะเอาไปติดคนในครอบครัว อย่างข้อที่สามของครูนะนี้เนี่ยครูจะนำวันนี้นะครูตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยครูมาสอน ครูมาทำกิจกรรมให้ในภาพเนี่ยครูก็พยายามเต็มที่แล้วอะไรตั้งใจตั้งใจเพื่อตัวเองและครอบครัว อย่างตอนเนี้ยครูจะให้ทุกคนเขียนลงไปในกระดาษของตัวเอง ครูให้เวลาสองนาทีได้ไหม ได้ไหมเอ่ย ได้เนาะ
กินคนกิน
อ่าเดี๋ยวครูให้เวลาสองนาทีเนี่ยเดี๋ยวทำกันเลยเดี๋ยวครูจะบอกว่าตอนไหนเนาะ นี่ตามสามข้อนี้เลยเนาะเขียนในกระดาษ
มีคนไว้วันนี้พี่ มัน
ได้เลยค่ะได้เลยเดี๋ยวครูเปิดของครูให้ดู อืมอันนี้คือของครูนะ หนูก็ ตัวอย่างเนาะ
<laughs>
ให้เวลาสองนาทีนะตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครเสร็จก่อนให้กดหนึ่งเข้ามาในช่องแชทเลย
ดูสิ
อย่างเพื่อนคนไหนไม่เปิดไมค์ก็พิมพ์เข้ามาในช่องก็ได้นะช่องแชทของกลุ่มของนี้กันเนี่ย ใครเสร็จแล้วกดหนึ่งมาได้เลยนะ
แต่ว่า
เหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบห้าวิแล้วนะ
จะ ไฟฟ้าจะไม่มา ไอ้มือออกมาแล้ว ไอ้ไง
เสร็จกันหรือยังเอ่
ไม่ใช่
ย
หรอก
ยังค่ะโอเคครูรอแป๊บนึงอ่ะครูให้อีกหนึ่งนาทีต่อให้อีกหนึ่งนาที คนไหนกดหนึ่งมาเลยนะถ้าเสร็จแล้วรอคนไหนไม่สะดวกกดมาพูด
ว่ามันมัน
ทำไง
ไม่ได้
หนึ่งนาทีนะ
อีหยังอะไร อีหยัง
กดหนึ่งมาสองคนแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้เพื่อนเสร็จไปแล้วสองคนนะ คนไหนเสร็จแล้วก็กดหนึ่งกลับมาเลย มาอีกหนึ่งคนแล้ว
ก็บอกพี่จ๋า
หนูอย่าลืมเขียนใส่กระดาษกันด้วยนะ
เอามือมา เอามือตรงนี้ ชื่อไว้เลย ชื่อไว้แล้วก็จับมือไว้ มา เพลง
เสร็จกันหรือยังเอ่ย มาอีกแล้วอีกหนึ่งคนนะตอนนี้ ใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย
เขาบอกว่านี่ เขาบอกว่านี่
ไม่เสร็จแล้วโอเค รอเพื่อนก่อนเนาะมีเพื่อนคนไหนไม่เสร็จไหม ใครยังไม่เสร็จพิมพ์มาบอกหน่อย แปลว่าเสร็จกันหมดแล้วเนาะ
ไม่ใช่
ต่อไปที่เราเขียนกันไปเมื่อกี้เนี่ย เขียนกันไปสามข้อเนี่ยครูจะให้เรามาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยแชร์ว่าโอเคของทุกคนอ่ะมีความคิดเห็นยังไงสามข้อเมื่อกี้เขียนตอบคำว่าอะไร ถ้าคนไหนเปิดไมค์พูดได้พูดเลยครูขอสักคนหนึ่งพูดให้ครูฟังหน่อยได้ไหม นิว นิวหนูเขียนไปว่าอะไรบ้างลูก
การเรียนหลังจากที่ดูแล้ว
เมื่อวานที่สองสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขก็คือเล่นฟุตบอลเล่นเกมคุยกับเพื่อนค่ะ
ค่ะแล้วข้อที่สองนะคะ
สิ่ง สอง
คือ
สิ่งที่ทำให้ฉันเป็น ฉันก็สบายใจ โควิดก็มี
โควิดหนึ่งคนแน่นอนตอนนี้ก็คือใช้เรียนแล้ว
ข้อที่สามเหมือนประมาณว่าถ้าเราจะ
ครูดีค่ะ
ตั้งใจเรียนและทำงาน
คือเราจะแบบว่า
ใช่ค่ะเก่งมากค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีใครจะพูดอีกไหมเอ่ยหรือว่าพิมพ์เข้าไปในแชทก็ได้นะ ที่หนูกดหนึ่งกันเมื่อกี้เนี่ยยังไม่สะดวกเปิดไมค์พูดหนูพิมพ์เข้ามาได้เลยนะ
คือหนูมีการเรียนออนไลน์หนูเราเรียกสอบเรียกอะไรมันก็จะมีทั้งคนที่สอบและคนที่ไม่สอบซึ่งมันก็
มีไหมเอ่ย
ของพี่ก็เลยคุยกับเด็กว่าการคือ
เป็นทางสะดวกเปิดไมค์พูดไหม
พี่คุยกับเขาเลยว่าการเรียนของเราเนี่ยคือไม่ได้เน้นที่ข้อสอบแต่เน้นว่า
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะให้ส่งท้ายภาคแล้วเนาะวันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อไป
ก็จะมีทั้งคนที่ชอบและ
เดี๋ยว กิจกรรมที่เราทำกันเนี่ยถือว่าเราได้อะไรจากกิจกรรมนี้ลูกคิดว่าเรา
เรามาทำเราสามารถพลิก
ได้อะไร
ความ
เราได้แรง
ใจเด็กได้ไหม
โอ
แล้วการทำงาน
เค เลยข้อที่หนึ่งกิจกรรมเนี่ยทำให้เรารู้จักตัวเอง
เราไม่ใช่ว่าเด็ก เขา
รู้ว่า
เรา
เราจะต้องตั้งเป้าหมายยังไง
ทำเนี่ย
รู้แนวทางของปัญหา
ก็มี
รู้ทางแก้ไขปัญหาที่เราเจอ
เราก็ไม่ ซีเรียสอะไรว่าจะต้อง
ปัญหาเนี่ยก็คือข้อที่สองที่เราทำแล้วว่า
ทำยังไงเด็กทำเองหรือเราจะส่ง
เรากลัวอะไรอ่ะเราต้องเผชิญหน้าอย่างไร
แล้วก็การ
ส่วนข้อที่สามครูบอกว่า
ก็คือ ที่เน้น
ประโยชน์ของข้อที่สองก็คือเห็นคุณค่าของเวลา
เด็กจะต้องมีส่วน
ครูคะเขียนไหม
ที่เน้นว่าโอเคเด็กเข้าเรียนแล้วแล้ว
สามไม่ต้องเขียนก็ได้นะลูก จะจบกิจกรรมแล้วโอเคไหมแต่ว่า
เขาทำงานส่งแล้วอะไรส่ง เราก็จะเน้นประมาณนี้ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะ
เพราะว่าอย่าง
อันนี้ครูให้ดูว่ากิจกรรมที่เราทำกันเมื่อกี้ที่ว่าสามข้อเนี่ยเราได้อะไรจากการตอบคำถามเมื่อกี้
พี่ก็เหมือนแบบเราไม่สามารถดูได้ว่าเฮ้ยแบบเขาจะไม่เข้าใจเรื่องจริงๆแต่คือพี่ไม่ไม่ได้ซีเรียสว่า
โอเคจบแล้ว
มากน้อยเปอร์เซ็นต์
เปิดกล้องคุยกันหน่อย
พี่เน้นที่เราได้สอนไป แล้วเราก็ดูแบบเหมือนว่าตามตารางเพราะว่าเด็กมันก็ไม่ได้เข้าเรียน
ทุกคนเห็นหน้าครูไหม
สี่สิบก็สิบคนนี้จากสามสิบนะ ไม่ใช่ว่าจะทำมาให้
เดี๋ยว
แต่คือถามว่า
อืมค่ะ
เราไม่ได้คือแรกๆตอนที่สอนไปแรกๆพวกพี่ก็แบบซีเรียสว่า